สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี ขณะนี้เวลา 7:20 น.ของวันที่ 21 เดือนมีนาคม 2565 นะคะ พระธาตุโพนสวรรค์ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครพนมแห่งที่ 19 นะคะ วัดประชาสามัคคีตำบลโพนสวรรค์อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะ ขณะนี้หลวงตาท่านก็ จะธุดงค์นะคะหลวงตาท่านก็จะธุดงค์แล้ว ก็ชมบรรยากาศ ก็ชมบรรยากาศนะคะ
ครับขณะนี้ท่านก็ได้เวลาธุดงค์มุ่งหน้าต่อนะครับ ไปยังพระธาตุจำปา นะครับ เช้านี้นะครับ นี่ไปรับพ่อ
เดี๋ยวรับพรก่อนนะคะ
เข้าใจปะ
เอาตู้มาส่งพอดีเลย
หมานๆเนาะค่ะ ก็หลวงตาพอดีเลย
พอดีเลย
ไปยังพระธาตุจำปานะครับ พระธาตุจำปา
ได้จะเฮียอะไร ยังไม่ได้จะเฮียได้ค่ะ
พระธาตุจำปาเป็นพระธาตุที่ 11ครับ เจนี่มารับพร
ห่างกัน1 เมตรนะคะ อย่าคุยกันนะคะคุยกันนะคะ
ห้ามคุยกันนะคะ
คุยกันนะคะ ท่านบอกว่าให้จับอยู่ที่ปลายเท้านะคะ
พูดรถเอาไปจอดพุ่น ดีนะบ่เอารถไปไกลกว่านั้น
หลงต้องออกจากวัดแล้วสิ
หลงต้องออกจากวัดแล้ว ถ้าออกจากวัดก็เลิกพอดีเราหลงทางแล้ว สาธุสาธุอนุโมทนานะคะ กับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ ค่ะก็นี่นะคะ อันนี้หลังวัดนะคะ หลังวัด หลวงตาท่านพาออกมาในซอยบ้านนะคะ จะลัดเลาะหมู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปตามถนนใหญ่เหมือนทุกครั้งนะคะ เพราะว่าหลวงตาท่านจะโปรดไปเรื่อยๆนะคะ ตามเส้นทาง ที่ ใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็คือลัดเลาะเข้าหมู่บ้าน อันนี้จะเป็น เข้าด้านหลังของหมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็นวัดนะคะ นี่กำแพงวัด กำแพง วัด ประชาสามัคคีนะคะ พระธาตุ พระธาตุโพนสวรรค์ค่ะ อันนี้หลังวัดค่ะ นี่ก็ ขบวนนะคะ วันนี้แม่ขาวนะคะแม่ชีแล้วก็แม่ขาวเยอะนะคะ วันนี้ ทุกท่านน่ารักมากมารับบุญยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ นี่ รถหนูอยู่ไกลเมื่อกี้ไปเอารถนะคะ นึกว่าหลวงตาท่านจะออกเส้นใหญ่ หลวงตาท่านออกเส้นเล็ก เอารถไปไว้ก็เลยวิ่งไปเอา ถ้าเรื่องหลงทางนี้ไว้ใจหนูนะคะ นี่นะคะนู่นขบวน วันนี้พี่น้องของเราทั้งบ้านโพนสวรรค์และก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ ท่านก็มารับหลวงตากันนะคะ ท่านมารับหลวงตากัน ก็หาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะ ความเจริญ คิดสิ่งไหนปรารถนาสิ่งไหนก็ให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ นะคะ เป็นทางด้านหลังวัดค่ะ มาเส้นทางด้านหลังวัดลัดเลาะเข้ามานะคะ มาน่าจะไม่ไกลเท่าหน้าวัดนะคะ อันนี้จะลัดเลาะทาง ด้านหลังหมู่บ้านนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เป็นบรรยากาศท้องทุ่งไร่นาของเรา นู่นแม่ขาวนะคะ เดี๋ยวหนูซูมให้ดู นู่นแม่ขาวนะคะ เดินวันนี้ โอ้ยเยอะมากนะคะ อนุโมทนาบุญกับแม่ขาวนะคะ แล้วก็แม่ชี มีแม่ชีด้วยนะคะ นี่ นะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ บรรยากาศก็หลวงตาพาเข้าท้องไร่ท้องนาเลยนะคะ วันนี้ <laughs> มาด้านหลัง สาธุอนุโมทนากับศรัทธาประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะ ศรัทธาญาติโยมศรัทธาพี่น้องนะคะ พี่น้องของเราเรามาอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นพี่น้องกัน พี่น้องแบบที่ว่าไม่ได้นัดหมายพี่น้องแบบที่ว่าเรามาเจอกันนะคะ มาเจอกันต่างคนต่างไม่เคยเจอเนาะพี่น้องก็ไม่เคยเจอหนูหนูก็ไม่เคยเจอพี่น้อง แต่เราได้มาเจอกันใน ช่อง YouTube นะคะตั้มดัมซิ่งแล้วก็ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook Live ก็หมายถึงว่าถ้าบุญเราไม่ประสานกัน คนเราก็เจอกันไม่ได้ พี่น้องก็จะต้องไปดูช่องอื่นไม่มาดูช่องหนู ถ้าพี่น้องที่ดูช่องหนูก็แสดงว่าพี่น้องบุญของพี่น้องกับบุญหนูนะคะ ประสานกันคือเราอาจจะเคยร่วมบุญร่วมกุศลกันแม้ในทางชาตินี้ชาติหน้าหรือภพไหนๆนะคะ ก็ นี่นะคะ บุญของเราบุญต่อบุญ บุญที่หนูได้มาอยู่จุดนี้ บุญที่หนูได้มาเห็นบุญที่หนูได้ทำได้ใส่บาตรจริงนะคะ ได้ถวายน้ำจริง ได้มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูจริงอย่างเงี้ย ก็คือหนูอยู่จุดนี้ หนูทำจุดนี้ แต่หนูขอเป็นสะพานบุญนะคะ ที่จะเชื่อมไปถึงพี่น้องหลายๆ คนหลายๆ ท่านเชื่อมไปยังพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่แดนไกลห่างไกลจากบ้านเมืองเรา พี่น้องที่อยู่ใน ประเทศของเราแต่อยู่ห่างไกลคนละจังหวัดนะคะ หลายพันกิโลหลายร้อยกิโลหนูขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนกลางขอเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าอย่างเรียกก็บุคคลสาธารณะนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของพวกท่านที่จะนำบุญนะคะ ต่อบุญไปถึงพวกท่าน พวกท่านเองถ้าได้รับบุญจากหนูแล้ว พวกท่านก็ต่อบุญนะคะ ก็คือการบอกบุญไปยังพี่น้องนะคะ ให้ ทราบนะคะถึงศรัทธาบารมีของหลวงตาท่านนะคะ ก็ได้บุญบอกบุญต่อบุญนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมที่ YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณี แล้วก็ทางช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่ง เพจ Facebook Live นะคะ ก็ตั้มดัมซิ่งนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยจะส่งหลวงตาถึงที่พักสงฆ์แล้วสำหรับคลิปนี้สาธุค่ะ